สวัสดีครับ พบกันตอนที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ตอนที่ ยี่สิบสี่ นะครับ จะเป็นการใส่ค่าใส่ dimension นะครับ ให้กับวัตถุที่เราได้ generate ออกมาเป็น สอง ดี แล้วนะครับ ก็ dimension นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนสไตล์ก็เราตั้งค่าได้ตามสบายนะครับ เป็นสไตล์ที่เราใช้งานครับ คลิก Center นะครับ Center นะครับ ดึงออกมานะครับ จะเห็นได้ว่า สามศูนย์หนึ่งเก้าจุดหก นะครับ สามศูนย์หนึ่งเก้าจุดหก เป็น มันจะเป็นตัวเลขที่แบบไม่ค่อยลงตัวนะครับ ผมก็เข้าไปที่โมเดลนะครับ อันนี้ขอปิดไฟ Structure ไปนะครับ อันนี้ด้วยครับ สามศูนย์หนึ่งเก้าจุดหก คลิกที่เป็น สามศูนย์สองศูนย์ Enter ตรงนี้ผมจะดิสกันออกก่อนนะครับ โดยผมจะคลิกที่คลิกครอบตรงนี้นะครับ เขาจะมีจุด point ที่เป็นเชื่อมต่อกันอยู่นะครับ ก็ delete นะครับ คลิก all connect part นะครับ part ที่ connect กันอยู่ทั้งหมดนะครับ จะถูกเลือกนะครับ ผมก็จะ move นะครับ ให้ลงตัวดีๆนะครับ หลังจากที่ move เสร็จนะครับ ก็มาเชื่อมมันตรงนี้นะครับ ดึงออกมาแล้วก็บวกเข้าใหม่นะครับ กด save นะครับ ไปที่ตรงนี้นะครับ Update View อันนี้เราต้องบอกใหม่นะครับ เพราะว่าเขาไม่ค่อยเลื่อนให้ตาม จะเห็นได้ว่าเป็นตัวเลขที่เราเปลี่ยนมาเมื่อกี้นะครับ ก็ตัวเลขบอกขนาดจะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ พอถึงแม้ว่ารูปภาพเรานะครับ จะถูกสเกลลงนะครับ ค่า ของความกว้างของ Dimension ของเราก็จะไม่ยังยังไม่เปลี่ยนนะครับ จะไม่เปลี่ยนตามค่าสเกลนะครับ ถึงแม้เราจะสเกลเล็กลง แต่ค่า ของ Dimension จะยังคงได้เสมอนะครับ ห้าสี่สามจุดศูนย์สาม นะครับ ตามไปวัดดูครับ ห้าสี่สามจุดศูนย์สาม นะครับ ตรงกันนะครับ จะเห็นได้ว่าถึงแม้ภาพวาดของเรานะครับ จะถูกสเกล คำสั่งสเกลลดลงนะครับ ให้เป็นหนึ่งต่อร้อยนะครับ แต่ ยังวัดได้ความยาวเท่าเดิมของจริงนะครับ เท่าโมเดลจริงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ